จู่ๆชายคนนี้ก็ดันไปเจอเข้ากับคอมพิวเตอร์ของพระเจ้า และมันก็ทำให้เขาสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่ใจนึก The Real Evidence Laptop ก่อนจะเริ่ม วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ Netflix Premium ราคา 139 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีซีรีส์ ภาพยนตร์ การ์ตูน ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง สามารถดูได้ทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นมือถือ แท็บเล็ต หรือว่าบนทีวีก็รับชมได้ ประวัติการดูไม่มีหาย ไม่ต้องใช้โปรไฟล์ร่วมกับใคร มาคนเดียวก็ได้ราคาถูก มีทีมงานคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สมัครก็ง่าย ต่ออายุ หรือยกเลิกได้ตลอดไม่ผูกมัด สนใจแอดไลน์หรือสแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยครับ แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นที่ออฟฟิศแห่งหนึ่ง พนักงานทุกคนกำลังทำงานอย่างตั้งใจ ชายคนนี้เองก็เช่นกัน ในขณะที่เขากำลังทำงานอยู่บนแล็ปท็อป จู่ๆ เขาก็สังเกตได้ถึงบางอย่างที่แปลกๆ เขาแทบจะไม่เชื่อสายตาในสิ่งที่เห็น เคอร์เซอร์ของเมาส์มันหลุดออกมาจากจอ ตอนนี้มันมาลอยอยู่บนกำแพง และพอเขาใช้นิ้วลากมันไปทางอื่น เจ้าเคอร์เซอร์นั้นก็เคลื่อนที่ตามไป พอเห็นแบบนั้น หนุ่มออฟฟิศก็เริ่มนึกอยากจะลองอะไรพิเรนทร์พิเรนเขาลากเคอร์เซอร์นั้นลงมาที่แก้วน้ำ หนุ่มออฟฟิศกดลงบน touchpad พอเขาทำแบบนั้น แก้วน้ำก็กระเด็นจนทำให้ชาที่อยู่ในแก้วหกลงมา พนักงานคนอื่นถึงกับงงว่าเขาทำอะไร หนุ่มออฟฟิศรีบกล่าวขอโทษ เขาแกล้งทำเป็นว่าตัวเองกำลังจัดของแล้วมือไปโดนแก้วน้ำจนหก พอรู้ว่ามันได้ผล เขาก็เริ่มอยากทดสอบว่ามันสามารถทำอะไรได้อีก หนุ่มออฟฟิศลากเคอร์เซอร์ไปที่กระดาษบนโต๊ะ และพอเคอร์เซอร์เข้าไปใกล้ข้อความ มันก็เปลี่ยนรูปแบบเป็นการแก้ไข กระดาษนั้นคือเอกสารตักเตือนจากเจ้านาย เนื่องจากการมาสายของเขา หนุ่มออฟฟิศใช้เคอร์เซอร์ลากคลุมข้อความ เขาลบและเปลี่ยนมันเป็นการด่าหัวหน้า และปรับขึ้นเงินเดือนแทน หนุ่มออฟฟิศทั้งประหลาดใจและตื่นเต้นกับสิ่งที่เขาสามารถทำได้ มันทำให้เขาถึงกับหัวเราะออกมา พนักงานคนอื่นหันมามอง พวกเขางง ว่าวันนี้ไอ้นี่มันเป็นบ้าอะไรของมัน หนุ่มออฟฟิศพยายามเงียบ แต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่ได้ และแอบขำออกมาด้วยความดีใจอยู่ดี หนุ่มออฟฟิศเดินออกมาจากห้อง เขาเดินมาเจอเข้ากับพนักงานสาวสวยคนหนึ่ง ที่กำลังนั่งทำงานอยู่ หนุ่มออฟฟิศแกล้งทำเป็นว่ากำลังนั่งทำงาน เขาค่อยๆลากเคอร์เซอร์ออกมาจากคอมพิวเตอร์ของเขาไล่ไปตามพื้น จนไปถึงกระโปรงของสาวสวยคนนั้น เขาเลื่อนเคอร์เซอร์เข้าไปข้างในกระโปรงของเธอ หนุ่มออฟฟิศเริ่มคลิก มันทำให้สาวสวยคนนั้นถึงกับสะดุ้ง เธอรู้สึกถึงบางอย่างแปลกๆ หนุ่มออฟฟิศเริ่มถูเคอร์เซอร์ขึ้นลงไปมา สาวสวยเริ่มหายใจถี่และแรงขึ้น เธอคุมสติตัวเองไม่ได้จนเผลอร้องออกมา หนุ่มออฟฟิศเพิ่มความเร็วมากยิ่งขึ้น มันทำให้สาวสวยทนไม่ไหวถึงกับต้องรีบไปเข้าห้องน้ำหนุ่มออฟฟิศยิ้มออกมาเขาหยิบคอมเครื่องนั้นออกไปนอกออฟฟิศหนุ่มออฟฟิศออกไปหาเพื่อนที่กำลังคุยกับสาวสองคนอยู่เขาบอกกับเพื่อนว่าเขามีบางอย่างที่สำคัญมากจะให้ดู หนุ่มออฟฟิศโชว์สิ่งที่เจ้าคอมเครื่องนี้สามารถทำได้เขาใช้ cursor ของเมาส์เปลี่ยนตัวหนังสือบนป้ายของธนาคารมันทำให้เพื่อนถึงกับช็อกเขาถามว่ามันยังทำอะไรได้อีกไหมหนุ่มออฟฟิศลองลาก cursor ไปคุมรถคันที่อยู่ด้านล่างเขาย่อขนาดของมันลงมาจนเหลือเล็กเท่าของเล่นเพื่อนของเขาทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจเจ้าคอมเครื่องนี้จะมอบพลังให้พวกเขาสามารถที่จะทำอะไรก็ได้นี่มันพลังของพระเจ้าชัดๆหนุ่มออฟฟิศลองใช้ฟังก์ชันอื่นๆของมันเขาลาก cursor คุมกำแพงและก๊อปปี้มันมาวางทับหน้าต่างมันทำให้หน้าต่างบานนั้นหายไปจนเหมือนกับว่าไม่เคยมีอยู่เพื่อนของเขาดูจะตื่นเต้นมากกว่าเดิมเพราะนั่นแปลว่าเขาจะสามารถทำทุกอย่างได้ตามที่ต้องการพวกเขาสามารถไปที่ธนาคารใช้ cursor แก้เอกสารเพื่อแบล็กเมลผู้จัดการใช้มันต่อรองเพื่อให้ได้เงินจำนวนมากมหาศาลพวกเขาจะขู่ทำลายธนาคารทิ้งหากว่าผู้จัดการไม่ยอมทำตามและพอได้เงินมาแล้วพวกเขาก็จะทำลายธนาคารนั้นรวมถึงทุกคนเพื่อทำลายหลักฐานพอได้ยินแบบนั้นหนุ่มออฟฟิศก็เริ่มคิดว่าเพื่อนของเขาคงจะกู่ไม่กลับแล้วชายคนหนึ่งกลับมาที่รถเขาหารถของตัวเองไม่เจอปรากฏว่ารถของเขาโดนย่อส่วนจนเหลือขนาดเท่าของเล่นไปแล้วความเพ้อเจ้อและทะเยอทะยานของเพื่อนยังไม่หมดลงเขาบอกว่าด้วยพลังนี้มันจะไม่มีใครมาหยุดพวกเขาได้ทั้งตำรวจทหารรัฐบาลจะต้องยอมก้มหัวรับใช้เขาพวกเขาสองคนจะกลายมาเป็นพระเจ้าองค์ใหม่ของโลกใบนี้หนุ่มออฟฟิศเริ่มรู้สึกกลัวเขาเลื่อน cursor เมาส์ไปคุมตัวเพื่อนเอาไว้เพื่อนยังคงไม่หยุดเขาบอกว่าถ้าใครกล้ามายุ่งหรือขัดขืนพวกเขาก็แค่ลบคนพวกนั้นทิ้งไปก็จบเรื่องแล้วถึงแม้จะเป็นทั้งกองทัพพวกเขาก็รบได้ไม่มีปัญหาหนุ่มออฟฟิศตกใจมากเมื่อเพื่อนทำเสียงระเบิดเขาคิดว่าแบบนี้มันคงไม่ดีแน่หนุ่มออฟฟิศเลยตัดสินใจกดปุ่ม Ctrl X มันคือคำสั่งลัดในการตัดสิ่งที่เลือกและพอกดมันไป เพื่อนของเขาก็หายไปทันทีมันเหลือแค่แขนที่ยื่นหลุดออกมาจากกรอบที่เลือกหนุ่มออฟฟิศถึงกับช็อกไปเลยกับสิ่งที่เห็น แขนของเพื่อนกระเด็นตกลงไปที่ด้านล่างมีคนจำนวนมากมามุงดูพอหนุ่มออฟฟิศยื่นหน้าลงไปดูคนข้างล่างก็ตะโกนด่าเขาและบอกว่าจะแจ้งตำรวจหนุ่มออฟฟิศตกใจมากเขากลัวจนไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีหนุ่มออฟฟิศใช้เครื่องมือในคอมลากคุมคนและรถที่อยู่ด้านล่างเขาใช้คำสั่งตัดอีกครั้งทั้งรถแขนของเพื่อนและคนที่อยู่ด้านล่างต่างหายไปจนหมดหนุ่มออฟฟิศเริ่มตระหนักได้ถึงพลังงานในมือของตนเขาลงไปที่ด้านล่างหนุ่มออฟฟิศโบกรถคันหนึ่งที่ขับผ่านมาเขาบอกกับคนขับว่าเขาต้องการจะไปในเมืองเขาจะให้เงินคนขับมากเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เขาต้องการถ้าขับไปส่งแต่คนขับรถกลับปฏิเสธเพราะในเมืองมันรถติดเอามากๆหนุ่มออฟฟิศพยายามบอกว่าเขาให้เงินเท่าไหร่ก็ได้เลยนะแต่คนขับก็ไม่สนใจและขับรถจากไปมันทำให้หนุ่มออฟฟิศโกรธมากเขาเกือบจะลบรถทั้งคันทิ้งแต่ก็ห้ามใจเอาไว้หนุ่มออฟฟิศเดินมาเรื่อยๆเขามาถึงตึกตึกหนึ่งบางอย่างทำให้เขาถึงกับช็อก มันมีเคอร์เซอร์เมาส์ขนาดใหญ่เลื่อนไปมาอยู่บนตึกนั้น เขาพยายามหันตามมัน ปรากฏว่าเคอร์เซอร์เมาส์อันนั้นมันมาจ่ออยู่ตรงหน้าเขา หนุ่มออฟฟิศพยายามถอยห่างออกจากมัน แต่เคอร์เซอร์เมาส์นั้นก็ค่อยๆขยับตามมา และพอหนุ่มออฟฟิศเงยหน้าขึ้นไปมองบนฟ้า เคอร์เซอร์นั้นก็คลิก และทำให้ร่างของเขาเละจนไม่เหลือซาก หลังทุกอย่างจบลง เคอร์เซอร์เมาส์อันนั้นก็ค่อยๆเลื่อนออกไปจากจอ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ